อ่ะ อ่ะลองใหม่นะคะ คลื่นไม่ดีสัญญาณไม่ดีนะจ๊ะ อ้าวกราบสวัสดีก่อนค่ะ อ่ะวันนี้ มาไกลนะคะมา อบต.วัด เขาเรียกอะไรอบต.สนามชัยเขตดีกว่าเนาะอบต.ลาดกระทิงนะคะสนามชัยเขตอยู่ฉะเชิงเทรานะคะสุดเขตเลยบรรยากาศดีมาก ท่ามกลางป่าเขานะคะ อ่ะให้ดูวิวรอบๆก่อนนะคะ นี่ อ่ะ โน่นป่า อ่ะดูวิว รอบๆก่อน อ่ะ ดูวิวก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ก่อน อ่ะ นี่หน้างานเป็นอย่างนี้ ดูวิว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  ดูวิว นะคะ อ่ะกลับกล้อง นะคะเรามาพูดคุยกันต่อนะคะ พูดคุยกันก่อนเดี๋ยวด้วยนะคะ มันจะติดตั้งลำบากแล้วก็อินเทอร์เน็ตลำบากนิดนึงนะคะ อ่ะถ้ามือถือตกก็แตก อ่ะ เรามาพูดถึงหน้างานนี้ซึ่ง น้องทำรีวิวมาทั้งหมดอ่ะ10-20 รีวิวละมีรีวิวที่รื้อครอบรีวิวแรกนะคะอ่ะรีวิวที่2สิรื้อครอบ ระบบแห้งนะคะสกัดปูนแล้วก็ติดตั้งครอบใหม่คราวนี้เรามาอธิบายงานนี้ว่างานนี้นะคะก็คือตอนแรกทางคณะกรรมการอบต.เขาจะให้เปลี่ยนแค่ครอบบางตัวซึ่งเปลี่ยนแค่ครอบบางตัวครอบบางตัวนั่นแหละคือจะอธิบายน้องจะอธิบายอย่างนี้นะคะว่าให้ทุกคนดูเลยรีวิวนะคะว่าครอบมันหนาขนาดไหนสกัดเนี่ยเครื่องสกัดพังไป1เครื่องแล้วเครื่องสกัดเรานี่นะคะพังไป1เครื่องแล้วอะ แล้วซื้อใหม่วันนี้ซื้อใหม่เอามาให้ลูกน้องที่หน้างานนะคะใหม่ๆเลยซื้อใหม่ๆซื้อเมื่อวานนะคะแล้วเรามาดูปูนบนหลังคาเนี่ยคือจะอธิบายว่าถ้าใช้มืออาชีพจริงๆอ่ะจะไม่เป็นอย่างนี้ปูนอ่ะคือเขาเอามาพอกแบบหนามากๆหนาแน่นแต่แน่นอนมันรั่วอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพที่แบบ การโป๊ปูนอ่ะโป๊ปูนเนี่ยคือจะโป๊หนาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละเลอะเทอะไม่พ หนามากสกัดก็ลำบากนะคะอ่ะเรากลับไปดูว่าปูนมันจะเป็นยังไงอ่ะ นี่ ดูปูนนะคะปูนเนี่ยดูดิแล้วก็ดูดิอ้าวมีตัวอะไรด้วยเดี๋ยวให้ดูฮ่า ไข่อะไรเนี่ย ไข่อะไรอะ ไข่อะไรอะดูดิเก็บไข่ได้ ดูไข่จิ้งจกไม่อยู่บนครอบดูดิอ่ะเราให้ดูแล้วคิดดูดินกเนกหนูเนอะจะไม่เข้าได้ไงเนี่ยดูถ้ามืออาชีพจริงๆอ่ะจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ดู ไข่ยังอยู่นะคะไข่ยังอยู่นี่ปูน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  ปูนปูนแล้วสกัดลำบากไหมคิดดูอ่ะ สกัดลำบากไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่คนที่คอมเมนต์ที่เป็นห่วงนะจ๊ะคือ ก็ มันเป็นงานนะคะก็เลยต้องขึ้นมาหน่อยนะคะขึ้นมาดูว่ามันยังไงก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวน้องอธิบายนิดนึงนะคะคือหน้างานเนี้ยมันใหญ่หน้างานนี้มันใหญ่คือลูกน้องตัวเองอ่ะคือมีพร้อมอยู่หนึ่งชุดแล้วโชคดีที่ขอให้น้องยุ้ยมาช่วยทีมงานน้องยุ้ยนะคะมาช่วยพอมาช่วยก็ไม่อยากให้เขาลำบากคือให้เขาทำที่มันง่ายๆหน่อยเพราะปูนมันหนาขนาดเนี้ยเครื่องสกัดยังเอาไม่อยู่อ่ะเครื่องสกัดยังพังอ่ะคิดดูแค่เนี้ยก็เลยให้น้องยุ้ยอ่ะไอ้ทำรางช่วยไอ้ครอบสันหลังคาที่มันครอบปูนน้อยๆหน่อยมาช่วยก็ขอบคุณนะคะที่มาช่วยถือมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแล้วคราวเนี้ยเดี๋ยวเราอ่ะ จะ รีวิวให้ดู สกัดปูนแล้วก็ติดตั้งไดเทคนะคะติดตั้งเป็นบางส่วนละอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะว่าติดตั้งเป็นบางส่วนแล้วเป็นยังไง คือมันจะขยับตัวลำบากอะนะมันอยู่สูงไปดูดิอ้าวชุดนี่ไม่ใช่ชุดธรรมดาเด้อนี่อ่ะ โอ้โหนี่อ่ะแหกให้ดูเลยเนี่ย อ่ะต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน นี่อ่ะ อันนี้ติดตั้งแล้วนะคะ ติดตั้งแล้ว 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 ตั้งแล้ว อ้าว รางนี้เปลี่ยนหรือยังเนี่ย อ่ะต่อค่ะต่อ ต่อนะคะ อ้าวขอบคุณค่ะ เจ๊โบนะคะเจ๊โบ ขอบคุณที่ชมค่ะเนาะสวยตอนอยู่บนหลังคาเนาะแต่งลำบากยังไงก็ยังแต่งขึ้นมานะคะรับทุกเทศกาลนะคะรับทุกเทศกาลไม่ว่าเทศกาลไหนเราจะรับทุกเทศกาล <laughs> เราสามารถขึ้นมาได้นะคะเพราะว่า คือวิธีการสาธิตวิธีการรีวิวอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานของเรานะคะคือบางคนไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนมันคือหลังคือทุกคนอ่ะจะต้องมีที่อยู่อาศัยนะคะต้องมีบ้านคราวนี้เราดูเราไม่ใช่เป็นช่างก็ได้นะคะเราเป็นเจ้าของบ้านเราดูก็ได้คือเราดูเนี่ยหมายถึงว่าเราดูว่าสักวันหนึ่งหลังคาเราก็น่าจะมีโอกาสรั่วเราดูไว้เพื่อเป็นวิธีหรือว่าดูวิธีการเปลี่ยนวิธีการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูได้เพราะว่าน้องทำรีวิวขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนไว้ศึกษาไว้ดูนะคะเพราะว่าจะพยายามทำให้ทุกคลิปเป็น กระเบื้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวทางไว้นะคะสีกระเบื้องไว้ดูเปลี่ยนครอบเปลี่ยนยังไงอันนี้คือทุนจริงๆอ่ะ จะเล่าให้ฟังนะคะอบต.เนี่ยคือถ้ามีทุน 400,000 400,000 ถึง 500,000 จบเลยคือเปลี่ยนทั้งหลังได้ถูกไหมคะเปลี่ยนทั้งหลังแต่เปลี่ยนทั้งหลังต้องเปลี่ยนได้แค่3สีเท่านั้นนะคะหรือไม่ก็กระเบื้องตาเพชร3สีสีเทาปีกน้ำตาลโอ๊กแดงแล้วก็ แดงกุหลาบ เพราะสีพวกนี้จะ10กว่าบาท10กว่าบาทถ้าพื้นที่นี้กระเบื้องนี้มันถ้าพูดถึงว่า กระเบื้องมัน 3-4 พันแผ่นเนี่ยก็เปลี่ยนแผ่นละ10 บาทถูกไหมคะมันก็ 4-5 แสนมันก็เปลี่ยนได้แต่เนี้ยคืองบประมาณอบต.ไม่ถึงนะคะอันนี้งบประมาณอบต.ไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนแค่ครอบเพราะว่า น้ำรั่วหมดแล้วน้ำรั่ว คือมันเสียหายคอมพิวเตอร์เอกสารทุกอย่างเสียหายเพราะฉะนั้นเปลี่ยนดีที่สุดนะคะ เปลี่ยนคราวนี้อบต.ก็มาบอกว่าเปลี่ยนครอบเอาครอบเก่ามาทำใหม่ครอบเก่ามาทำใหม่ก็มีโอกาสรั่วอีกก็เลยเปลี่ยนวันนี้ตัดสินใจเปลี่ยนครอบทั้งหมด300กว่าชิ้นนะคะ300กว่าชิ้น นะอ่ะต่อคราวนี้อ่ะคราวนี้เปลี่ยนรางด้วยคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการตัดรางใส่รางสแตนเลสเจ๊น้องขายนะคะอ่ะเรากลับด้านก่อน
ผม
ได้แล้วไอ้แค่รีวิวไอ้พูดจบแล้วเมาส์จบแล้วเมาส์จบแล้ว <laughs> เมาส์จบแล้ว
เอาแล้วนะ ฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้ใส่ฝั่ง ก็ไปดีดมันก่อนแล้วเดี๋ยวจังหวะดึงข้างล่างเขาจะมาดึงให้ ผมจะดึงสายไฟพี่ไง ก็ไปดีดมันก่อนแป๊บนึง
ต่อนะคะ ต่อไปนี้จะเสียงดังนิดนึง แต่เราก็คือรีวิวตัดรางให้ดูอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเรามา พูดคุยกันหมดแล้วนะคะ เรามาดูตอนตัดรางกันดีกว่านะคะ คืออันเนี้ยเรารื้อเนาะ เราเปลี่ยนราง เปลี่ยนครอบ ความเสียหายก็ต้องมี เพราะฉะนั้นกระเบื้องอ่ะ คือเนี้ยกระเบื้องเนี่ยต้องสำรองไว้ประมาณ 200-300 แผ่นเนี่ยอ่ะ คือทั้งหมดเนี่ยอ่ะ เราจะอธิบายทั้งหมดเนี่ยอบต.เสียไปเนี่ย คือถ้าเปลี่ยนทั้งหลังอ่ะมันคุ้มกว่า แต่ก็คือต้องแล้วแต่งบอบต.นะคะ งบอบต.เท่านี้ เราก็ได้ต้องทำได้เท่านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยว นู่น อ๋อ เขาไปไกลก่อนเนาะ ตัดรางนู้นก่อน อ่ะ รีวิวกันต่อนะคะ อันนี้อธิบายหมดแล้ว เนี่ย ก็เอาคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เอาเราคนที่เข้ามาใหม่เรามาดูอันนี้กันดีกว่า ว้าย ไข่ ไข่ ไข่ไม่อยู่ได้ไง กินไข่ไหม ไข่อะไรเนี่ย เอาคืนเข้าไปดีกว่าเผื่อแม่เข้ามา เอาคืนเข้าไปดีกว่าเผื่อแม่เข้ามา ไข่จิ้งจก <laughs> มา <laughs> เราหันไปดูทีมงานนี้แล้วนะ เรามาดูทีมงานนี้นะ ทีมงานอะไรนะ ทีมงานหน้าม้า จิ้มให้จิ้มให้เลยกดไลค์ให้แล้วดูเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์เหรอจ๊ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์
ถ่ายไว้นิกนะเดี๋ยวก็ทวงหนี้ไม่ได้พอดี
อะไรนะ
เดี๋ยวนุกทวงหนี้เขาไม่ได้
เรียบร้อยแล้วครับ
ถ่ายข้างจาก
ถ่ายที่คนก็ทำงานอ่ะไอ้ที่ไม่ทำงานอย่าเพิ่งไปถ่ายมัน
<laughs> เดี๋ยวนะ
เอาลองเอา
เฮ้ยมันชัน
ไปเร็ว
อ้าวโอ้โห
ไอ้ตรงนั้นลื่นเมื่อเช้าเดินลื่นปื๊ดเลย
เยี่ยม โอ้โหเยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยม อ้าวแล้วช้างไปไหนอ่ะ ช้างไปไหนเอ้ยไม่เห็นช้างไปไหนเนี่ย อ๋อช้างหยุด ไม่สักภาพนะ
โอ้กล้อง โทรศัพท์แล้วเนี่ย
กล้องมัว มัวไม่มีรถอ่ะ
ลายพร้อยเลย
เนี่ยถ่ายลงไปโอเคขอบคุณค่ะ
เห็นไปทางนู้น
ชัดจ้ะโอ้ยกล้อง ถ่ายคนให้เป็นหมูอีกแล้ว ได้อย่างเงี้ย
เอาตรงนี้ไง
โอเคค่ะ
เอายัง
ค่ะ ขอบคุณ สวยอ่ะภาพเนี้ย
เปลี่ยนฟิล์มอ่ะ
เออเนาะเปลี่ยน
เฮ้ยคุณน้อง
ฮะ
อย่างเงี้ยภูเขาผม
ขอบคุณค่ะโอ้โหน็อต
ไม่ใส่ฝั่งนี้นะ
เอ้ย กางเกงไม่ขาดหมดแล้ว
บรรยากาศดีนะเหมือนจะตก แล้วเก็บเกงไว้ด้วยนะ
อะ
กางเกง
มีเดี๋ยวเอามาให้
โอ้นึกว่าลงทุนซื้อนะขอ
ไม่
มึงเก็บไว้ให้กูตลอดเออมาเอา
เก็บมาให้ ดีๆงั้นเอาปะล่ะ
เอา
ซื้อก็ซื้อมีซื้ออยู่นะซื้อเพื่อให้พวกนั้นซื้อประจำ
เนี่ยของพี่เอกไง ไอ้ที่กูเอามาใส่ทำงานนะกูไม่ต้องซื้อ
โอ้ตัวหลายพันอยู่นะ
แต่ไปหาเดฟงั้นไม่ไหว นะเฮ้ยยืด